แปลกใจซุปเปอร์เล็กแพ้ได้ไงปะทะ Ilias Ennahachi
ต้องหาคนที่มีสไตล์การใช้หมัดแล้วก็สามารถที่จะเข้าออกได้อย่างรวดเร็ว เพื่อวิเคราะห์ว่าซุปเปอร์เล็กจะรับมือยังไง ไปเจอคลิปหนึ่งที่ซุปเปอร์เล็กต้องรับมือกับคนประเภทนี้ ซึ่งมีสไตล์การออกหมัดคล้ายกับทาเครุ แต่ในเรื่องความหนักของหมัดน่าจะเป็นฝั่งทาเครุที่ยังหนักกว่าคนนี้อยู่ แต่คนนี้สามารถที่จะเข้าออกรวดเร็วจริงๆ ซึ่งซุปเปอร์เล็กต้องไล่ตามไล่จี้ให้เขาจนมุมให้ได้ ใช้ลูกเตะหวดหนักๆ ไปลองดูให้ละเอียดอีกทีหนึ่งว่าแพ้จริงหรือเปล่า
และ Ilias Ennahachi นวมแดงครับ ดีหมัดรวดเร็วครับเข้าออกแล้วก็พร้อมกับสเต็ปกระโดดกระโดดนะครับ
About to draw. If he's having trouble firing,
แล้วก็หวด ไป
this is maybe it is these
เอเลียสอาจจะไม่ใช่สไตล์ที่ใช้เท้ามากนักนะครับ
jabs that are catching him.
Always on the balls of
ส่วนใหญ่ก็จะ
Hasn't seen before.
เข้าไปแล้วก็พยายามจะใช้หมัดแบบนี้ครับสองสามหมัดซุปเปอร์เล็กเตะไป
Super. Let go of that right kick.
กติกาคิกบ็อกซิ่งครับย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าให้จินตนาการถึงเซ็นเซอร์ที่อยู่ตรงท้องและเซ็นเซอร์ที่ต้นขารวมถึง
Up against
ที่
Ennahachi, who is always moving off.
ใบหน้า หากติดแขนหรือติดบัง จะเตะขาเตะอะไรก็แล้วแต่ถ้าเอาแขนมากันไว้เนี่ยถือว่าไม่โดนเซ็นเซอร์นะครับ
Knees on the inside.
เพราะฉะนั้นดูไปพร้อมกันว่า จริงๆแล้วใครคือผู้ชนะกันแน่
Some better strike
โอ้ยหวดลูกนั้นของ
the way of Super.
เอียซุปเปอร์เล็ก
Mitch
I do like the leg kicks landed.
แล้วโอ้ยดิ้นจริงๆเอเลียสนี่
down the movement.
คือ
No chance.
ไอ้จังหวะที่แบบเข้าประชิดตัวปกติคนอื่นก็ต้องยืนกอดใช่ไหม เอเลียสเขาดิ้น
Down. He's landed
เคลื่อนที่ไปเรื่อยครับ
so that arm might slowly start to come and is now pushing forward and see the damage that's accumulated on that left
โอ้ยหวดไป เข้าหรือเปล่าหวดไปเกือบ ไปโอ้ ย
Well timed
หวดไปเหมือนจะเข้าละหน้าตี
Trying to close down Ennahachi's movement
เอเลียส สวน
on the front foot.
หวดไป
Land the round kicks off the
ติดแขนไหมอ่ะ
change that Superlek's doing by throwing these right kicks.
โอ้โหแต่ลูกเตะเขาดีจริงนะ
Defense flank.
He's starting to really come
โอ้โหหวดอีกแล้วหวดอีกแล้ว เอเลียสก็สวนด้วยหมัดครับนี่อัปอัปคัตแล้วตามด้วย cross
sell. Both these guys.
ฮุกลำตัวเอเลียส
The side on
หมัดหนึ่งสอง
For me in the in the third round,
แล้วแทงไป
He he creates
ซูเปอร์เล็กโอ้จะเข้าโดนถีบครับหวดไป
this puzzle. He solved
หวดไปติดแขนหรือว่าเข้าเป้าดูสิ
Ennahachi way
คิกบ็อกซิ่งอาจต้องดูละเอียดนิดนึง
as much.
ปังปังโอ้ย นักคิกบ็อกซิ่งหลายคนนี่ แขนต้องแข็งมากนะ
A shot, he throws
เพราะต้อง รับลูกเตะแบบนี้ครับ เขาก็ถอยไปเรื่อยจริงๆเอเลียสจะจะจะปัดปัดไม่ได้ครับ
So his weight is not perfectly distributed.
โอ้โหพอพอรับแล้วสวนรับแล้วสวนมันแผนเข้ามางี้ป่ะ
Three judges circle
โอ้เกี่ยวอย่างงี้ผิดกติกาครับไม่ได้
He might be there, but did you see throw him down?
เอเลียสป้องกันแล้วสวน
You're not allowed to.
แต่ของเอเลียสก็อือหือสวนเข้าด้วยอันนี้ เตะไป เตะไปซุปเปอร์เล็กไม่สนละอัดไป อัดไป
Superlek continues to come forward. Mains, fifth and final round.
อัดไป โอ้คือเอเลียส
Power, but
บังปุ๊บแล้วสวนด้วยหมัดบังปุ๊บแล้วสวนด้วยหมัดตลอดเลย แต่ว่าของเอเลียสก็ไม่ใช่ว่าจะสวนโดนนะ เอเลียสชนะซะงั้น
สุดท้ายผลออกมาเป็นซุปเปอร์เล็กที่เป็นฝ่ายพ่ายแพ้นะครับ ต้องรอดูว่าในวันที่เจอกับทาเครุผลมันจะออกมาเป็นแบบนี้อีกไหม แต่ต้องยอมรับว่ามีความต่างในเรื่องสไตล์ค่อนข้างเยอะ คือความเร็วโอเคทาเครุมีก็จริง แต่ว่าทาเครุไม่ใช่พวกที่แบบถอยเยอะอาจถอยเพื่อวางกับดัก แต่สุดท้ายแล้วทาเครุมักจะสวนกลับด้วยลูกหนักๆ แล้วก็มักจะชนะน็อกเป็นประจำ ส่วนไฟต์นี้คุณคิดว่าจริงๆแล้วซุปเปอร์เล็กควรชนะ หรือว่าแพ้ถูกแล้ว ใครเข้าเป้ามากกว่า และนี่คือคนเก่งอยู่กันเต็ม